เอาล็อกพูนี่น่าจะเก่งสุดแล้วแหละ มันมีสะท้อนนะครับ ก็ set skill สอง แต่ว่ามีเริ่มเปลี่ยนอะไม่ต้องแล้วแหละ เจอ Crusader ตบไปหกล้านสองนะ แล้วก็ท่ากอเลียสคีไปอีกทีตายตายไปเลย เปี้ยง เรียบร้อยครับ Crusader สอง skill Crusader หกล้านสองแล้วก็กอเลียสสองล้านห้าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์ at ด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้มันจะเจาะลึก Crusader เวอร์ชันสองนะครับ ว่าควรใส่การ์ดควรทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ตอนนี้มีตบ ถ้าเกิดติดคี damage สูงสุดได้อยู่ประมาณเจ็ดล้านห้ามั้งตอนนี้นะ ก็ถ้าเกิดสมมุติติดคีสองดอกได้สักเจ็ดล้านเจ็ดล้านห้าสองทีก็มอนก็น่าจะตายหมดแล้วนะ ถ้าเหลือนิดหน่อยก็ให้ Ranger เก็บก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ status ตอนนี้มีอาวุธแค่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ส่วน dex ก็เอาวน smite ถ้าเกิดใส่เลขสองมันห้าสิบมันวนทัน ต่อไปเป็นในส่วน luck luck เนี่ยนี่มีแนะนำเลยนะว่าควรจะเอาประมาณร้อยบวกขึ้นไปเลยครับ เพราะว่าค่าคีเราเนี่ยควรจะหกเจ็ดร้อยไปเลย หลังจากค่าคีหกเจ็ดร้อย หกเจ็ดร้อยเนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือเราต้องมีเนี่ยครับ buff ของกอเลียส กอเลียสเนี่ยอันนี้แนะนำนะว่าเราควรจะเลื่อนขั้นนะครับ ค่าเอ่อบวก luck มันจะประมาณสี่ร้อยแปดสิบกว่า มันจะทำให้เราติดคีง่ายขึ้น แล้วก็ค่า critical damage จะบวกด้วย อันนี้ควรเลื่อนนะ แต่ว่า <laughs> พีทมียังไม่ได้เปลี่ยนก็ตามนี้ไปแหละ ต่อไปสิ่งที่ควรตีบวกนะครับ ก็คือแน่นอนรองเท้านะครับ P Defense นะครับ แล้วก็ตีบวกผ้าคลุมด้วยเพราะว่าบวก M Defense เพราะว่าเวลาเรา smite เนี่ย ถ้าเราเลื่อนขั้นเห็นไหมมันจะคิดค่า M Defense และ Defense สองค่านะครับ ก็ให้ความสำคัญนะสำหรับหมีนะ ให้ให้เท้าก่อนแล้วก็ให้ผ้าคลุม แล้วก็ค่อยให้อาวุธครับ แหวนนี่บวกน้อยแต่ก็ตีไว้นะครับ แต่ไม่ต้องตีเยอะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ skill smite เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเลื่อนขั้นเห็นป่ะมันบวกมันคิดจาก Attack ด้วย ซึ่งค่า Attack เนี่ยมันทำง่ายครับมาดู status หมีเป็นตัวอย่างเห็นไหม status หมีไป Attack แม่งไปหมื่นสามเลย แต่ว่า P Defense กับ M Defense มันค่อนข้างทำยากนะครับแต่คือมันก็ขึ้นเยอะกว่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการ์ดมีใส่ธนาทอสสี่ใบเลยนะ แต่จริงๆ ปกติตอนแรกใส่แค่ใบหนึ่งก็เอาการ์ดไปให้ Wizard หรือไม่ก็ ออ Ranger ใส่ แต่ว่ามีมาทดลองแล้ว ถึง Attack มันจะคิดจากค่า Smite แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ขึ้นเยอะอยู่นะ คือเวลาติดคีนี่ขึ้นประมาณใบละแสนนะใส่สี่ใบก็ขึ้นประมาณสี่แสนถ้าเกิดเพื่อนๆแบบ เออมีค่า cri damage และ Attack ประมาณหมีนะ มันก็ Smite ที่เจ็ดล้านบวกนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิด Smite เบาๆ ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่การธนาทรแต่ถ้าเกิด Smite damage กว้างๆอ่ะเออมันเห็นผลนะครับ เออต่อไปเป็นในส่วนหมวกนะ หมวกหมีก็ยังรู้สึกว่าน่าจะเป็นการ์ดนี่ นี่ตัวเนี้ยบวก P Defense เนี่ยเจ็ดสิบสาม เยอะสุดแล้ว ลองมาก็ Golden Bug นะครับแต่ Golden Bug จะหาจะทำง่ายกว่านะครับ หรือไม่จะใส่ตรุษจีนก็ได้ คือเพื่อนๆพยายามเน้นค่า cri damage ครับ การ์ดไหนที่มีค่า cri damage ใส่ Crusader เลย เพราะว่าเวลาติดคีมันจะขึ้นเยอะมาก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละใส่รวมๆทุกใบอ่ะ มันจะได้อยู่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้ก็แรงแล้วเวลาติดคีนะครับ ต่อไปในส่วนการ์ดประคุมเนี่ยหมีขอแนะนำให้เพื่อนๆไปหา Lord of the Dead ครับ มันจะบวก critical damage เจาะเกราะ สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ P Attack ก็โดยตรงกับ Crusader นะครับ หรือว่าจะหรือว่าจะแลกการ์ด dex ก็ได้เพราะบวกค่า cri P Attack แล้วก็เพียงในส่วน P Damage Bonus แล้วก็ cri damage ค่อนข้างดีนะ การ์ด dex แรกตรงนี้เลยครับผม นี่การ์ด dex แลกตรงนี้ครับ เออไม่แนะนำเอาตาไปทำอย่างอื่นนะแลกแต่การ์ด dex ดีกว่า แล้วก็อาวุธถ้าเกิดไม่มีไอ้นั่นนะครับอะไรนะ เอ่อธนาทอสก็สามารถที่จะแลก Orc Lord มาใส่ได้นะครับ จริง ๆ อนาคต Orc Lord ดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆแลกฟรีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยว Orc Lord มันจะสามขีดครับ เพราะสามขีดโคตรเทพเลยนะ Orc Lord นะบวกคีเยอะด้วย มีต้านทานไฟด้วยนะครับ ต่อไปไปดูในส่วนเสื้อนี่หมีก็ใส่ Moonlight นะ เพราะว่าบวก P Attack นะครับ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยฮะ Orc Lord ไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่ Orc Hero เห็นไหมเพราะ Orc Hero มันบวกโดยตรงเลยบวก P Defense เยอะแล้วบวก P Attack ด้วยนะครับวันนี้หมีเลื่อนไปสองดาวแล้ว เนี่ยพยายามใส่ให้หมดนะครับเออสองขีดบวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย P Defense หกสิบสามจากหนึ่งร้อยเลยนะโหต่างกันเยอะอยู่นะ เกือบเท่า อ่าต่อไปเป็นส่วนการ์ดแหวนนะครับ ก็คือพี่น้องหมูแน่นอนนะครับ เพราะว่าบวกข้างค่าคีแล้วก็ P Attack แล้วก็ M Defense นี่อย่างที่บอกพอเราเลื่อนขั้น Smite มันก็บวกด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะไปใส่เจ้าการ์ดเต่านี่ก็ได้บวกสองร้อยหกสิบ แต่ว่าหมีเอาค่าคีดีกว่า อย่าเอาค่าคีรวมๆสักเจ็ดร้อยดีกว่านะครับ เอาต่อไปส่วนรองเท้า ส่วนรองเท้าหมีแนะนำไอ้ไททันยังไงก็ดีสุดเท่าที่หมีลองเพราะว่ามันบวกค่า cri damage เห็นปะ แต่จริงๆเออมันบวกทั้ง P Attack แล้วก็ P Defense ด้วย แต่ในส่วนการ์ดซามูไร P Defense จะบวกเยอะนะครับ หรือว่าจะเป็นส่วนการ์ดน้องแมวก็ได้ อันนี้เพื่อนๆเลือกเอา แต่เวลาหมีคีหมีรู้สึกว่า cri damage มันบวกเยอะอะเวลาติดคีอะมันเห็นผลเลยอะ ต่อไปเป็นในส่วนการทะลวงนะครับ แน่นอนว่าตัวละครที่เราควรทะลวงไปไกลที่สุดเลย ก็ควรให้ Crusader เพราะว่า Crusader มันเป็นตัวที่แทงได้แล้วก็เป็นตัว damage แรงด้วย คือของมันใช้ไม่เยอะแต่ damage มันแรงท่วมท้นจักรวาลเลยนะครับ ประมาณนี้นะ เออต่อไปเป็นในส่วน skill ที่มีใช้บ่อยๆสี่ skill นี้เลยก็เป็นในส่วน Soul อัพจะกลายเป็น Light เวลาถ้าเกิดเพื่อนๆเอา Scarify มานำหน้าได้พลังเทพเนี่ยพอเวลากด Light มันจะสร้างเกาะ แบบ สเกาะอมตะได้สี่คน ปกติถ้าถ้าเกิดไม่อัพเนี่ย มันจะต้องเสี่ยงโชคให้ติดไม่ติดถูกไหมครับ skill ที่ควรเลื่อนขั้นเลยอันนี้ก็คือ Smite แน่นอน skill แรกเลยนะครับ ที่ควรเลื่อนขั้นต่อต่อไป skill แดง skill แดงจะมีกอเลสกับมาไทยเอากอเลสอย่างเดียว กอเลียสเวลาอัพเลเวลเนี่ยมันจะขึ้นแค่ประมาณ ยี่สิบ ใช่ป่ะมันมันเหมือนตรงเนี้ยมันขึ้นน้อยนะ แต่จริงๆแล้ว damage มันขึ้นเยอะนะ เชื่อไหมกอเลียสอะมีคีทีสองล้านนะ กับมอนกับบอสอะสองล้านเลยดอกละสองล้าน ส่วน Smite ก็ตกประมาณ แต่ Smite มันแกว่งมาก บางทีก็สองล้าน ถ้าเกิด damage แบบ เอ่อมากสุดจะประมาณเจ็ดล้านประมาณนี้นะครับสองล้านถึงเจ็ดล้านนะเออ damage โคตรแกว่ง เพราะฉะนั้นอย่างที่อย่างที่หมีบอกเออหนังสือแดงเนี่ยมาเรียนกอเลียสครับ แล้วก็ในส่วน skill เลื่อนขั้นอันแรกคือเอา Smite เพราะว่าพอถ้าเกิด Smite ไม่เลื่อนขั้นเนี่ยมันจะคิดแค่ defense อย่างเดียว แล้วคือแล้วมันคิดน้อยด้วยนะ มันไม่ได้คิดเยอะเหมือนเป็นหมื่นอย่างตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราควรปลดครับมัน damage มันจะพุ่งขึ้นแบบฟรีๆเลยนะ ต่อไปเราเลื่อนขั้น skill แรกเสร็จแล้ว skill ที่สองควรเลื่อนขั้นก็คือ skill Light ครับ เพราะว่าเอามาสร้างเกราะให้กับปาร์ตี้ตายยากดีนะ แล้วก็เป็นในส่วนบวก defense ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ทั้ง defense ทั้ง attack เลย ซึ่งมันก็โดยตรง เอา skill Light เปิดก่อนแล้วก็ Smite ตบ โอ้โห damage พุ่งมาก ตอนแรกเมื่อก่อนหมีไม่ได้เลื่อนหมีก็ดอกละสองสามล้าน พอเลื่อนไปนี่กูกลายเป็นห้าล้านเจ็ดล้านเลยโอ้บอกเลยแรงครับ อ่าต่อไป skill skill ที่ควรเลื่อนก็คือนี่ Spirit Rest Spirit Rest เวลาเราเลื่อนเนี่ย เวลาเรากดใช้มันจะบวก Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งปาร์ตี้ ปกติมันต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มสุ่มดวงใช่ไหม ฟื้นฟู เอช พี ตามบน Attack ด้วยอย่างอย่างตอนนี้ออ Attack มีเยอะประมาณ หมื่นสี่พัน ก็ก็คือมันทำให้เราตายยากเพราะว่ามันเด้งเลือดจาก Light ถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็ไปเด้งเลือดจาก Spirit Rest อีกก็เลยทำให้ Crusader คือเดี๋ยวนี้ปกติอ่ะไอ้สามตัวข้างหลังตายก่อนทุกทีอะ Crusader นี่อ่ะบางทีนะ ยืน ยืนตบกับบอสจนชนะ ถ้าเวลาไม่หมดอะ ในส่วนนี้ก็จะมีการสะท้อน damage true damage จริงด้วยนะครับ true damage ก็คือ damage ที่เข้าเต็มๆเลย สมมติมันตบเราแสนหนึ่งก็เขาก็โดนแสนหนึ่งอย่างนั้นอะแต่ว่ามันจะคิดจากผลรวม defense M defense ของตัวเราด้วยนะ แต่คือหมีดูดิหมีหมีไม่เคยดู damage ทันอะเพราะเลขมันขึ้นเยอะมากประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆ Crusader เอาแค่นี้ก่อน แต่ถ้าเกิดสมมติในช่วง late game ตอน เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปสามารถอัพ skill เอ่อกอเลียสกลับมาไทยได้ อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกอีกรอบนึง แต่ว่ามันต้องใช้ น้ำยา Angel Tear ห้าร้อย นะ เดี๋ยวต้องไปดูพวกสุลต่านก่อนอะของหมีอีกนาน เพราะว่าของหมียังไม่ยังไม่ได้อัพพระเลยนะ ต่อไป skill ที่ควรเลื่อนขั้นอีก skill หนึ่งก็คือ Blood Awake ครับ มันจะโดยตรงกับ Arc Artifact ตรงนี้นะเห็นไหม ถ้าเราเลื่อนขั้นจาก skill Buddy มันจะกลายเป็น Blood Scarify มันจะเพิ่มพลังป้องกันด้วยครับ ก็คือ เพิ่มพลังป้องกันด้วย Attack สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับปาร์ตี้ แต่คือจริงๆ ปกติเวลาเขาเล่นท่านี้เขาจะเล่น Paladin คู่มากกว่า ไอตัวหนึ่ง buff อีกตัวหนึ่งตบ damage มันจะพุ่งมากครับ เหมือนได้เหมือนเหมือนแบบได้ P Defense ฟรีๆอ่ะ ประมาณนี้นะ เออไอท่านี้มันบวก P Defense เท่าไหร่นะ เวลาเลื่อนขั้นแล้วว่ามีเห็นอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย นะ บวก สามพันสามร้อย ฟรีๆอ่ะ ประมาณเนี้ย ถ้าไม่นับเบสอันนี้ไม่ค่อยแนะนำถึงถึงถ้าเกิด awake ไปแล้วก็ปลด Arc สองดาวใช่ไหมมันจะมันจะลดเกราะก็จริงแต่ว่า เออ เนี่ยครับเห็นป่ะ Holy Magnum Blade เห็นป่ะมันจะลดพลังป้องกัน คือ Crusader มันไม่มีช่องใส่แล้วไงมันมีแค่สี่ช่องใช่ไหม ลดป้องกันไปเอา Ranger ยิงก็ได้อะอย่างท่า Falcon Eye เนี่ยเห็นป่ะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ถ้าอัพเลเวลห้าสิบนี่นี่นี่มันน่าจะลดประมาณถ้ามีกะไม่ผิดนะสี่ สี่ห้ายี่สิบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเยอะครับ เจ๋งกว่าเยอะ จริงๆ ก็คือ Ranger นี่ลดดามเอ่อ defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็แรงมากนะ แทนลบสบาย damage มันท่วมท้นเลยนะครับ ก็หลักๆเอาแค่นี้ครับ หลักๆเอาแค่นี้ก็พอนะ มีอะไรอีกหรือเปล่า ขอคิดก่อนนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผม สัตว์เลี้ยงอันนี้หมีใส่ตามนี้เลยคือพี่แอดก้าคุงนะครับผม คือแต่ถ้าถามหมีจริงๆอ่ะหมีให้เครดิตโกเลมดีกว่านะ แต่ว่าเสือเนี่ยตอนแรกมัน โอ พี มากครับ คนก็เลยปั้นมา ตอนนี้มันจะไม่มี เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ตาโอน ตาโอนเลเวลหมีก็เลยยังไม่ทำนะครับ ก็เลยเอาพี่เสือจริงๆพี่เสือก็ดี แต่โกเลมหมีว่าหมีหมีว่าน่าจะดีกว่า เพราะว่าจริงๆตอนแรกพี่เสือดีมาก เขาเอาไปปรับไง เลือดมันไม่ค่อยเด้งมันก็เลยอย่างที่เห็น เห็นปะเราจะได้ P Defense ที่ สามพันสองร้อย เลยนะครับ แล้วก็สืบทอดไปเรา สิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้ตรงนี้เลยเห็นไหม P Defense สามร้อยยี่สิบเก้า Attack ด้วย แล้วก็ M Defense เลือดอีก โอ้โห เป็นตัวที่เหมาะกับ Crusader ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ที่สำคัญก็คือสัญญาสัตว์เลี้ยงอย่าลืมใส่ให้ตรงด้วยนะเห็นไหมหมีจะเอาเสือใส่สองตัวพี่หมีด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งหาไม่ได้ ก็พยายามใส่ธาตุดินให้หมดครับ เห็นไหมจะบวก สิบ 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 เจ็ด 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 สาม มันก็จะช่วยเร่ง status ของ Crusader ให้บวกสูงสุดนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการเล่นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเอาแบบ full damage ของ Crusader เลยใช่ไหมก็เอาท่านี่มาก่อนเลยเนี่ย นี่เห็นไหม พอเวลาใช้ท่าตรงนี้มันจะมีโอกาสติดครับ ติดสถานะเออระบำเปลวไฟมันจะบวกแค่แปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเอาจริง แปดเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยเยอะมันไม่ค่อยขึ้นอะไรอะไรเยอะมากนะหมีว่าวิสาดเอาหลอดมายิงดีกว่าครับ ดีกว่า เพราะเพราะว่าในช่วงหลังนี่ damage มันขาดนะ มันต้องช่วยกันนะครับ Crusader ก็เซตตามนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาสองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะไป damage ให้ดูสักรอบนึงนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นเรน Ranger เนี่ยก็เอา skill สองมาลด defense ครับ นี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันจะช่วยได้เยอะ แล้วก็พระก็แน่นอนว่าถ้าเกิดเราจะเอา damage ของ Crusader ให้สูงสุดก็คือกอเลียสเนี่ยควรจะต้องเลื่อนขั้นแล้วก็อิมอซิโตแมกนัสควรเลื่อนขั้นครับ มันจะดึงโอ้ถ้าเกิดมีเลื่อนขั้นสองท่านี้หมีน่าจะหมีน่าจะเคาะที่แปดเก้าล้านน่ะพูดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นรีวิวแบบสังเขปนะครับ การเอ่อเพิ่มพลังต่อสู้ของ Crusader นะครับ ว่าทำยังไงถึงจะทุบที ห้า ล้านถึง เจ็ด ล้านบวกขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยผ่านด่านง่ายมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีนะครับเผื่อเอาไปว่าคลิปนี้เผื่อของหมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเออจะมีในส่วนตรงนี้ด้วยนะ มันบวก status ด้วยก็อย่าลืมมาอัพ Crusader ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ย เน้นก็ P defense M defense จริงๆมาเอาทุกค่าเลย ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเอาทุกค่าเลยครับโอ Ranger หมีไม่ได้อัพเลยว่ะ หมีไม่ได้แทบไม่ได้เข้ามาเล่นตรงนี้เลย อ่ะแล้วเจอกันนะครับผม โอ้โห อะไรครับเนี่ยเจ็ดชั่วโมงเลยเหรอ